อุมาเรมัส เกิด ชินิมัส เสียชีวิต โอคิมัส ตื่น เนมัส นอน คาจิมัส ชนะ มาเกมัส แพ้ คาวากิมัส แห้ง นูเรมัส เปียก ทาจิมัส ยืน สุวาริมัส นั่ง นิวอิงชิมัส เข้าโรงพยาบาล ไทอิงชิมัส ออกจากโรงพยาบาล ไฮริมัส เข้า เดมัส ออก ฟูเอมัส เพิ่มขึ้น เฮริมัส ลดลง ฟูโตริมัส อ้วน ยาเซมัส ผอม ยูนิวชิมัส นำเข้า ยูจุสึชิมัส ส่งออก